Delta หรือหุ้น Tesla ประเทศไทยนะครับราคาพุ่งแรงมากนะครับผมในช่วงเวลาที่ผ่านมา ถ้าเกิดลงทุนตอนนี้แพงไปแล้วไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงหุ้น Delta นะครับผมที่เป็นหุ้นทางด้านเทคโนโลยีในบ้านเรานะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับ Tesla นะครับที่สหรัฐอเมริกานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละบริษัทนะครับผมทำอะไรบ้าง แล้วก็มีจุดดีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับแล้วถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยราคาของเราขึ้นเยอะกว่าหรือเปล่า หรือว่า Tesla ขึ้นเยอะกว่า และนักลงทุนบางคนเนี่ยที่กำลังจะลงทุนใน Delta เนี่ยควรลงทุนไหมหรือว่าควรจะไต่ตองในส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันแต่แต่ละข้อเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว Delta ก่อนเลยนะครับผมอันนี้ผมเปิดมาที่ เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท Delta ไทยไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับเข้ามาเนี่ยในเว็บไซต์ของ Delta นะครับก็จะมีเกี่ยวกับแผนในการทำงานของเขาเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูที่ Product แล้วก็ Solution นะครับพอเราเข้ามาเนี่ยตัวสินค้าหรือว่าตัว Service ที่เขาทำอยู่นะครับจะ เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีเป็นหลักเลยเพราะว่าตัวหุ้น Delta เนี่ยอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแต่อยากให้ดูครับว่าของเขาเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับทางด้าน อี วี ด้วยแล้วก็แผนเกี่ยวกับเรื่อง power electronic ต่างๆ automation ต่างๆแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวก industrial ก็คือรับผลิต automation ให้กับโรงงานด้วยครับตรงนี้เกี่ยวกับพลังงานแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันก็สอดคล้องกับตัวเทรนนะครับเทรนโลกตอนนี้ที่หุ้นเขาโฟกัสกันที่เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับซึ่งด้านล่างเนี่ยจะเป็น service หรือ solution ที่เขาทำต่างๆมีเกี่ยวกับ อี วี ด้วยซึ่งจะคล้ายๆกับ Tesla นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็เอาเปรียบเทียบตัว Delta เนี่ยกับ Tesla นะฮะว่าเอ้ยมีมีหุ้นอยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันจริงๆก็คือเทคโนโลยีจริงๆเดี๋ยวเราผมจะเปิดตัว Tesla ให้ดูนะครับตัว Tesla เนี่ยก็คือเขาทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวเกี่ยวกับ Solar Roof ต่างๆที่เกี่ยวกับพลังงานแล้วก็เทคโนโลยีซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างบริษัทนี้มันเป็นเอ่อเทรนตัวตัวเทรนเดียวกันนะครับถ้าเกิดเรามาดูที่ตัวกราฟของ Delta นะครับอันนี้ผมเปิดมาใน Trading View เนาะ อ่าพอเปิดเข้ามาเนี่ยครับตัวกราฟ Delta เนี่ย ค่อนข้างพุ่งเลยนะฮะตอนนี้ราคาไปปิดอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสี่นะครับหกร้อยแปดสิบสี่เนี่ยขึ้นมาจากช่วงช่วงโควิดเนาะโควิดจะเป็นเอ่อช่วง สิบตัวนี้พีคๆกันเนาะที่ลงไปตอนช่วงสิบสามเอ่อสิบสาม March นะครับมกราคมกุมภามีนา January February March นะครับช่วงเดือนสามนะครับเนี่ยราคาลงไปต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดตอนนี้ขึ้นมาพีคๆอยู่ที่หกร้อย หกร้อยแปดสิบสี่ปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมลองเอ่อกดเป็น calculate ให้ดูนะครับว่าหกร้อยแปดสิบสี่เนี่ยหารด้วยยี่สิบแปดเมื่อกี้ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เท่า ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ยี่สิบสี่จุดสี่ เท่านะครับ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบกับตัวหุ้น Tesla ดูนะครับว่าราคาเนี่ยต่างกันเยอะไหมแล้วก็มีเทรนที่ขึ้นเหมือนกันนะอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู Tesla นะครับ อันนี้เรา compare symbol ได้เลยนะครับพอเรากดมาปุ๊บนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีกราฟของตัว Tesla ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เป็นสีส้มนะครับ อันนี้มัน automatic เป็นสีส้มอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนี้มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเปรียบเทียบจากช่วง สิบสาม March นะครับ ที่ผมเลื่อนไปเมื่อกี้นะครับ จนถึงช่วงปัจจุบันตอนนี้นะครับ ตัว Tesla ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะขึ้นมา Tesla ขึ้นมาประมาณแปด แปดถึงเก้า เท่า แปดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Delta เนี่ยขึ้นมาประมาณ สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเ Delta บ้านเราเนี่ยขึ้นเยอะกว่าเยอะมากเลยนะครับ ประมาณอันนั้นอันนั้นเก้าเด้งเนาะ อันนี้มันยี่สิบสี่เด้งก็มันเกือบเท่าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยราคามันขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วอะ นักลงทุนหรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะลงทุนในบริษัท Delta นะครับ ตอนนี้ลงทุนทันไหมหรือว่าควรจะลงทุนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ชี้แนะนะ แต่เรามาพูดถึง detail ข้อมูลให้ดูนะครับ อันนี้ผมเข้ามาในตลาดเซ็ตนะครับ ตลาด เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็เลือกด้านบนนะครับ ตรง search เนี่ยว่า Delta เลย มันก็จะขึ้นมาในหน้าแรกของนี้นะ Delta นะครับ อันหน้านะครับจะเป็นตัวบริษัทรายละเอียดของบริษัทเขานะครับ ว่าเขาอยู่ทำเกี่ยวกับสินชิ้นส่วนเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็อยู่ในหมวดของเทคโนโลยีนะครับ คล้ายๆกับ Tesla เลยนะฮะ อันนี้บริษัท Delta Electronics นะครับ พอเราเข้ามาดูในงบการเงินครับ อันนี้อยากให้เพื่อนๆดูมากๆ เดี๋ยวเลื่อนลงมานะครับ อันนี้เราดูถึงไตรมาสล่าสุดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวมูลค่าอัปเดตนะฮะ ล่าสุดของบริษัท Delta เลยเขาก็จะมีหนี้สินอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวอัตราส่วนผู้ถือหุ้นก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่า สามหมื่น กว่าล้าน แต่มูลค่าบริษัทนะครับ ที่ตามตลาดก็คืออิงกับราคาจริงเลย ราคาจริงเมื่อกี้ก็คือ หกร้อย หกร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น สามพัน ล้านนะครับ อันนี้ก็คือขนาดขนาดบริษัทหรือ Market Cap เขาถ้าเกิดเทียบกับราคาในตลาดนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูถึง ตัว รายใหญ่ที่เขาถือหุ้นตัว Delta อยู่นะครับ เท่าที่ผมไปดูมาเนาะก็จะมีตัว Headquarter เขาอยู่ที่ ไต้หวันนะครับ ที่ไต้หวันแล้วก็มีที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ ที่เขาเป็น สาขากันนะครับ แล้วบ้านเราก็เป็นสาขาเป็นบริษัทลูกเขานะครับ ตัว Delta ซึ่ง Delta ที่เขาถืออยู่ที่นู่นนะครับ ก็จะถือกันในอัตราส่วนบางบางบางสาขาถืออยู่ประมาณสี่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นตัวบริษัทไต้หวันที่เป็น Headquarter นะครับ Delta Electronics นะครับ อันนี้เป็นบริษัทไต้หวันถืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้ ตัวบริษัทไต้หวันเนี่ย ขนาดไซส์ของเขานะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่า ล้านบาท นะครับถ้าเทียบกับตัว Market Cap ของบ้านเราที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูที่ Delta ไทยนะครับ แปดแสน กว่านะครับราคาตัวลูกเนี่ยหุ้นสาขาลูกที่ไทยเนี่ยพุ่งมากกว่าแม่อีกคือราคาใหญ่กว่า Market Cap ใหญ่กว่าถ้าเกิดพูดถึงตัวการทำกำไรนะครับตัวบริษัทแม่ทำได้เยอะกว่าบ้านเราด้วยนะครับเท่าที่ผมไปไป research ไปดูมานะครับแล้วก็ตัวบริษัทแม่เนี่ยมี license หลายๆอย่างนะครับที่มากกว่าบ้านเราด้วยที่สามารถประกอบธุรกิจได้หลากหลายรูปแบบมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวบริษัทของของ Delta ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับบริษัทใหญ่ในบ้านเราอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆพูดพูดถึงอาจจะรู้ถึงปตทเนาะปตท เอ โอ ที นะครับที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราผมลองเปิดตัว Market Cap ให้ดูอันนี้เราเปิดของ เอ โอ ที ก่อนนะอ่าถ้าท่าอากาศยานไทยนะครับจำกัด นะฮะอันนี้เดี๋ยวมาดูตรง Market Cap Market Cap ของ เอ โอ ที เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับถ้าเราเทียบกับ Delta เนี่ย Delta เกือบเกือบจะเทียบเท่า เอ โอ ที แล้วเนาะขนาดไซส์นะครับถ้าได้ดูที่ปตทครับบริษัทปตท อ่าปตทของเราเนาะก็ Market Cap มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนเนาะตีต้นทั่วหนึ่งล้านสองแสนล้านบาทนะครับอันนี้คือ size size ของขนาดเอ่อ Market Cap ซึ่งตรงนี้ Delta เนี่ยตอนนี้เป็นอันดับสามแล้วตีขึ้นมาจะเข้าจะเท่ากับ เอ โอ ที จะเท่ากับปตทแล้วเอ่อแต่ตัวเอ่อธุรกิจเนี่ยมันเป็นทางด้านเทคโนโลยีเนาะคนก็เลยหันมาสนใจทางด้านนี้เยอะนะครับเยอะมากนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมให้เปิดอันนี้เป็นตัว Delta เอ่อ Delta Electronics นะครับผมที่เป็นบริษัทแม่ของเขานะครับก็เพื่อนตอนนี้ที่ถ้าเกิดจะอยากจะลงทุนใน Delta เนี่ยอาจจะต้องดูนะว่าเอ่อถ้าเกิดเราลงทุนในระยะยาวเนี่ยแล้วก็หวังผลกำไรนะครับถ้าเกิดเราเรามาหวังหวังเงินปันผลนะเนาะว่าเราจะเอาเงินปันผลจากเขาหรือว่าตัวธุรกิจของเขาอะผมคิดว่ามันค่อนข้าง over value ไปนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากอัตราส่วนเงินปันผลที่เราจะได้จากเขาเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าน้อยมากถ้าเกิดเทียบกับเงินปันผลในปีก่อนๆที่เขามาเทียบให้ดูนะครับตอนนี้ประมาณ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเทียบกับตัวราคาในตลาดตอนนี้นะครับแล้วก็ พี อี ตอนนี้ประมาณร้อยกว่าละประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเท่านะครับก็คือเราจะต้องถือเนี่ยไปประมาณอีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบปีเนี่ยกว่าจะถึงกว่าจะคืนทุนถ้าเกิดเราได้เงินปันผลเนี่ยเท่านี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดจะเพื่อนๆจะซื้อในการแบบซื้อเก็งกำไรหรือว่าเอาอัตราส่วนของตัวราคาเนี่ยมันก็พอเป็นไปได้เนาะแต่ถ้าเกิดเราจะมาซื้อเพื่อการลงทุนในระยะยาวเงี้ยครับเพื่อเป็นเอ่อเอาเงินปันผลเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะต้องไต่ตองแล้วก็ลองลองดูให้ดีนะครับเพราะตอนนี้คนเข้าไปสนใจเยอะมากๆเลยครับสำหรับตัว Delta และนี่นะครับก็เป็นข้อมูลโดยรวมนะครับของบริษัท Delta นะครับที่ผมรวบรวมมาให้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวหุ้นในสหรัฐด้วยนะครับอย่าง Tesla นะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะลงทุนใน Delta นะก็อาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ บริหารไซส์เงินนะครับบริหารหน้าตักให้ดีนะครับในการลงทุนหุ้นตัวนี้นะเพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่คิดเห็นยังไงนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับจะได้เข้ามาพูดคุยกันนะฮะแล้วถ้าใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์ของทางลงทุนนะครับที่ผมรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับแล้วก็บางทีก็สรุปตัวหนังสือดีๆให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับที่เรารวบรวมมาให้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วยนะครับวันนี้ผมก๊อฟนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ